นับตั้งแต่นี้ผมก็จะ พยายามไม่พูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะมีอีกข้อเขียนหนึ่งผมเตรียมไว้นานแล้วล่ะเป็นข้อเขียนด้วยความปรารถนาดีถึงพรรคก้าวไกล นะครับ อาจจะเป็นข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้ว นะครับเพราะรู้สึกว่าพูดแล้วก็จะ จะจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยไม่พอใจเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยที่สุดข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ลองเอาไปพิจารณาดูมันอาจจะเป็นประโยชน์นะครับทั้งต่อการเมืองไทยต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ผมที่เป็นผู้แทนราษฎรในพรรคก้าวไกลก็เอาเป็นว่า จะพยายามนะครับไม่พูดถึงนะครับในสิ่งที่คนรู้สึกว่าพูดแล้วไม่พอใจนะครับแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นละนะครับจะพยายามหาทาง ไปเขียนหนังสือตำรับตำราที่ผมค้างไว้นะครับแล้วก็คิดว่า มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับถ้าเล็งเห็นว่าผมเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงอาจารย์ถ้าเห็นว่าผมพอจะมีประโยชน์ก็ถ้าเชิญผมไปสอนหนังสือบรรยายก็ยินดีนะครับระหว่างนี้ไม่มีเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะกลับไปเขียนหนังสือตำราเรียนที่ผมเขียนเอาไว้ค้างไว้นะครับตั้งแต่ เป็นอาจารย์แล้วก็ลาออกมาตั้งพรรคอนาคตใหม่เนี่ย คิดว่าถึงเวลาน่าจะยุติเรื่องพวกนี้สักทีนะครับแล้วก็กลับไปทำงานวิชาการของผมจะดีกว่านะครับ ผมคิดว่าต้องให้กำลังใจนะครับคุณพรรณิกาวานิชและก็นักการเมืองอีกหลายๆท่านที่โดนเรื่องเหล่านี้นะครับ บางท่านอาจจะโดนในข้อหา คดีอาญงอาญาอะไรมาก็แล้วแต่นะครับเขาก็ได้รับโทษไปแล้วแต่มันไม่ควรเอามันลงเรื่องจริยธรรมอีกนะครับต่อไปเนี่ยการกระทำหนึ่งนะโดนซ้ำแล้วซ้ำอีก คนคนนี้โดนคดีอาญาไปแล้ว นะต่อมาคนคนนี้โดนจริยธรรมอีกแล้วต่อมาคนคนนี้ก็โดนตัดสิทธิ์ห้ามสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตอีก นะฮะผมว่ามันเยอะมากเนี่ยต้องให้ให้กำลังใจบรรดานักการเมืองทั้งหลายที่โดนลักษณะแบบนี้ผมไม่ได้หมายความว่าให้เขาพ้นผิดลอยนวลนะ อะไรที่เขาผิดก็ว่าไปตามผิดแต่มันไม่ควรเป็นลูกระนาดต่อเนื่องมาขนาดนี้ นะครับไม่ควรไปตัดสิทธิ์เขาตลอดชีวิตแบบนี้ นะครับแล้วก็ ต้องให้กำลังใจคุณพรรณิกาวานิชด้วยนะครับก็ ผมเองก็ยอมรับตรงไปตรงมานะฮะก็นี้ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตนนิดหน่อยเป็นจิตสำนึกส่วนบุคคลของผมสักเล็กน้อยนะครับก็คือว่าทุกท่านก็อาจจะทราบเรื่องนี้มาเพราะคุณช่อก็เคยเล่าอยู่ ผมเนี่ยเป็นคนไปชวนคุณพรรณิกาเนี่ย ให้มาร่วมกันก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ เข้ามาทำพรรคอนาคตใหม่ด้วยกัน ขอให้เขามาเป็นโฆษกพรรคอนาคตใหม่ นะครับ แล้วก็ช่วงในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยอนาคตใหม่เนี่ยคุณช่อก็จะนั่งติดกับผมเนี่ยแหละนะครับคือผมต้องคุมเกมในสภาอภิปรายในสภา นะครับแล้วก็ต้องคุยกับคุณช่อเพื่อกำหนดทิศทางการสื่อสาร นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอคุณช่อโดนลงโทษแบบนี้อันนี้ ส่วนบุคคลนะครับผมก็เสียใจนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่า นึกย้อนไปเหมือนกันว่าถ้าวันนั้นเนี่ย เอ๊ะผมไม่ชักชวนกันมา คุณช่อก็อาจจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผลงานเนี่ยเป็นที่นิยมชมชอบของคนจำนวนมาก แต่วันนั้นคุณช่อก็เด็ดขาดมากนะครับผมชวนปุ๊บก็ตัดสินใจมาร่วมเดินทางด้วยกันเพราะเราเห็นว่าเราต้องการมีพรรคการเมืองเพื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้ได้ นะครับ ผมก็มานั่งนึกย้อนหลังเนี่ย ถ้าคุณช่อไม่ตัดสินใจออกมาตั้งพรรคอนาคตใหม่ไม่มารับตำแหน่งโฆษกแบบนี้ไม่เดินหน้าแบบนี้ การแสดงออกของคุณช่อเมื่อหกเอ่อเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมามันก็ไม่มีใครไปขุดนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าการขุดตอนนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากบทบาทการเป็นผู้แทนราษฎรของคุณพรรณิกาวานิช มันเกิดจากบทบาทที่ ฝ่ายอนุรักษ์จารีตทั้งหลายฝ่ายความมั่นคงทั้งหลายรู้สึกระแวดระวังกังวลใจกับพรรคอนาคตใหม่กับพวกผมกับคุณช่อกับคุณธนาธร ก็เลยไปขุดกันมาแล้วก็หาคนไปร้องแล้วจนมันเรื่องมันมาถึงวันนี้ นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าถ้าวันนั้นเราไม่ไปชวนเขาเนี่ยเขาก็คงเป็นผู้ประกาศข่าว นะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผมเชื่อว่า ชีวิตเขาก็จะไปได้ดีโดยที่ไม่มี controversial แบบนี้ในชีวิตเขาด้วย นะครับไม่ถูกใครตั้งข้อรังเกียจไม่ถูกใครชอบใครชังแบบนี้ด้วย นะครับก็ ก็ต้องยอมรับครับว่าผมอาจจะอินเรื่องนี้มากอยู่พอสมควรนะครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ย การตัดสินใจไปชักชวนผมเนี่ยโอเคผมเข้าใจดีครับว่าคุณช่ออาจจะยืนยันว่าไม่เกี่ยวหรอกยังไงคุณช่อก็เดินหน้าสู้อยู่แล้วและผมก็มั่นใจว่าคุณช่อคงมีกำลังใจที่ดีต่อไปนะครับแต่นี่คือเป็นจิตสำนึกส่วนบุคคลของผมที่ผมรู้สึกว่า ด้านหนึ่งเนี่ยมัน มันก็ พัวพันนะครับกับสิ่งที่ การเริ่มต้นของผมนะครับที่ไปชวนคุณช่อมาครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าคุณช่อเป็นผู้ประกาศข่าวแบบเดิมไม่ไม่มาลงในแวดวงการเมืองแบบนี้ คุณช่อก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็จะไม่โดนตำหนิติเตียนไม่โดนคดีความต่างๆมากมายแม้กระทั่งโดนขุดไอ้ digital footprint เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแบบนี้หรอก นะครับ แต่ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับของคุณพรรณิกาผมเชื่อว่าคุณพรรณิกาก็ยังคงมีบทบาทในการ ทำเท่าที่ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็พอไม่ได้โดนตัดสิทธิเลือกตั้งเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณช่อก็ยังเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับให้กับพรรคการเมืองต่างๆได้อยู่นะครับซึ่งในอนาคตถ้าหากวันหนึ่งพรรคก้าวไกลเขาตั้งคุณช่อมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง หรือผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใดเขตไหนตั้งคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ยังทำได้อยู่เพราะคุณช่อยังมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่นะครับแต่การเป็นดำรงตำแหน่งต่างเนี่ยเป็นไม่ได้แล้วนะครับก็เสียดายแทนประเทศไทยนะครับคือเอ่อเรา ออกแบบระบบกันมาจนทำให้ บุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ ในทางการเมืองนะครับในทางการสื่อสารในทางการแสดงออกในทางความคิดเนี่ย ต้องหลุดพ้นไปจากวงจรการเมืองไทยอีกแล้วนะครับ และนี่มันหลุดตลอดชีวิตด้วยนะครับ ดังนั้น ลองคิดอย่างอย่างแฟร์ๆนะฮะออกไปจากฝักฝ่ายนะ ต่อให้คุณไม่ชอบบุคลิกไม่ชอบคุณชอบอะไรก็แล้วแต่นะมันมีคนชอบคนไม่ชอบเนี่ยแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนมีความสามารถนะ เป็นคนมีความสามารถแล้วผมเชื่อว่าจะทำประโยชน์ให้กับการเมืองไทยสังคมไทยได้เยอะ นะครับทีนี้พอไปตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตก็เสียดายนะครับเป็นที่น่าเสียดายของของการเมืองไทยของสังคมไทยเช่นเดียวกัน เอ่อเช่นเดียวกันครับ กรณีที่ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกลเนี่ยว่าแสดงออกเรื่องนี้ช้าเกินไปหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ยอมรับตรงไปตรงมาครับว่าผมอินกับเรื่องนี้มากนะครับผมอินกับเรื่องนี้มากแล้วผมก็คาดหวังว่าพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคการเมืองที่มีจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเรื่องการ ใช้นิติสงครามประหัตประหารกันแบบนี้เนี่ยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณช่อก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับก็เป็นผู้เริ่มต้นก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาแล้วก็ยังไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลด้วยนะครับก็ผมก็เลยตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ผมก็ทราบดีครับมีคนไม่เห็นด้วยกับผม วิจารณ์ผมกลับมาจำนวนมากนะครับบ้างก็ว่าผมใจร้อนบ้างก็ว่า ทำไมไม่ดูไลน์กลุ่มทำไมไม่ส่งไลน์กันภายในทำไมต้องมาพูดข้างนอก นะครับตกลงแล้วผมหวังดีกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่า นะฮะ ผมเรียนนะฮะที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์ผมมาทั้งหมดผมอ่านหมดแล้วครับ นะครับแล้วก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเป็นธรรมดาครับบุคคลสาธารณะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ นะครับ แต่ผมอยากชี้แจงแบบนี้ครับว่า ผมเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับ เข้าไปแนะนำแนะแนวอะไรในพรรคก้าวไกลเขาหรอก นะครับบางคนบอก ก็ให้ผมไปคุยกับสสเงียบๆสิให้ผมไปยกหูหากันสิคำถามคือหนึ่งในทางกฎหมายผมเนี่ยถูกห้ามอยู่แล้วเรื่องครอบงำและในทางความเป็นจริงนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปแนะแนวแนะนำอะไรใครเลย เว้นแต่อาจจะเจอสสในชีวิตประจำวันก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกัน แต่ผมไม่ได้เข้าไป สั่งสอนไปให้คำปรึกษาอะไรกันภายในพรรคอะไรเขาได้เลย นะครับดังนั้นสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนเนี่ย และคณะผู้นำของพรรคเนี่ย ผมจะไปสื่อสารอะไรกับเขาได้ครับผมทำได้มากที่สุดก็เนี่ยนะฮะ ก็ โพสต์ในที่สาธารณะเพื่ออะไรเพื่อให้ มันเป็นหลักประกันชัดเจนว่าทุกคนได้เห็นแน่นอนได้อ่านแน่นอนครับ สมาชิกพรรคทุกคนได้อ่าน voter ทุกคนได้อ่านผู้สนับสนุนพรรคทุกคนได้อ่านสสทุกคนได้อ่านทีมงานได้อ่านหมดเพราะมันเป็นที่สาธารณะ นะ ก็ผมไม่มีโอกาสไปทำงานในนั้นนี่ฮะกฎหมายมันห้ามกฎหมายมันห้ามไม่พอเขาก็ไม่เคยชวนผมไปทำอะไรด้วย แล้วก็ไม่ได้ให้ผมไปทำอะไรอยู่แล้วด้วย นะดังนั้น ผมก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันตรงไปตรงมาแบบนี้แล้วก็กระทำมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นะครับ แล้ว ลองคิดดูนะฮะว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของผมต่อพรรคก้าวไกลเนี่ยผมได้อะไรขึ้นมาบ้าง ผมไม่ได้อะไรเลยนะเวลาวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลถามว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากการวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลบ้างประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ย ผมไม่ได้เลยนะ ตรงกันข้ามมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มขึ้นด้วย จากเดิมที่ผ่านมาเวลาผมแสดงความคิดเห็นเนี่ย จะมีใครมาต่อต้านโจมตีผมครับก็คือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของฝ่ายอนุรักษ์จารีตใช่ไหมฮะซึ่งผมโดนมาสิบกว่าปีแล้วมากกว่าทศวรรษ เนี่ยอันนี้ขาประจำ พอผมมาช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลอย่างเต็มที่ครั้งที่แล้วผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ตอบโต้วิพากษ์วิจารณ์ เป็นเป้าหมายสำคัญเลยของการโดนวิพากษ์วิจารณ์จากผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย มาวันนี้ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกลผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล ตำหนิติเตียนไม่พอใจอีก ก็พูดกันตรงไปตรงมาคือถ้าผมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายอนุรักษ์อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้โดนจากพรรคเพื่อไทยก็พอจะเข้าใจได้เพราะมันแข่งขันกันอย่างเข้มข้นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แล้วผมหาเรื่องใส่ตัวอีกทำไมครับ มาวิจารณ์ก้าวไกลกลายเป็นว่าต่อไปนี้ผมพูดอะไรไปคือมีคนจองกฐินผมสามกลุ่มเลย แล้วทุกท่านลองคิดดูนะผมทำไปทำไมทำไปโดยที่ผมไม่ได้อะไรเลย ผมมาดำรงตำแหน่งได้ไหมไม่ได้ผมจะกลับมาเล่นการเมืองได้ไหมไม่ได้ ผมไม่ได้อะไรเลยอามิสสินจ้างก็ไม่ได้ ค่าตัวขึ้นไหมไม่มีความนิยมชมชอบลดน้อยถอยลงอีกเพราะมีแต่คนด่าเพิ่มขึ้น segment ของการด่ามีหลายกลุ่มมากขึ้นด่าผม เกลียดผมไม่ชอบผม แล้วผมทำไปทำไมอ่ะ สั้นๆคำเดียวครับ ผมยังเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลอยู่ว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศ นะครับและด้วยความเชื่อมั่นแบบนี้ ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เต็มที่ครับผมอ่านทุกอันนะครับแล้วหลักคิดผมก็มีมาโดยตลอดไม่มีลบโพสต์วิจารณ์ผมเต็มที่ ไม่มีดำเนินคดีวิจารณ์ผมมาเลยเต็มที่ครับ นะแต่อยากให้ ยืนกันอยู่ตรงนี้ก่อนว่า ผมเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการวิจารณ์พรรคก้าวไกลแน่ๆมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วผมทำไปทำไมนะฝากลองไปคิดกันดู นะครับสำหรับผมเนี่ยผมยังเดินหน้าวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆในโลกวันนี้ ก็เพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น เอาเข้าจริงๆตอนนี้ผม อยู่เฉยๆก็ได้เนาะ อยู่เฉยๆนิ่งเฉย ทำตนเป็นผู้ทรงภูมิแล้วก็ดูกระแสสังคมว่าพูดอะไรแล้วคนชอบก็ออกมาพูด อะไรที่พูดแล้วผู้ฟังอาจจะแสลงหูก็ไม่ต้องพูดเดี๋ยวตัวเองเสื่อมเสีย popularity ถ้าผมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้จะเป็นนักวิชาการปัญญาชนทำไม นักวิชาการปัญญาชน สาธารณะเนี่ยมันต้องต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าแสดงออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการนิยม อาจจะมีคนไม่ชอบ แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์และมันตรงกับจิตสำนึก ผมคิดว่าก็ต้องแสดงออกไป เอาล่ะณวันนี้นะครับ ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลอาจจะไม่พร้อมที่จะให้ผมวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่หรือบางทีอาจจะหงุดหงิดว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ว่ากันไปนะครับก็อย่างน้อยคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ท่านพูดมาเสนอมาทั้งหมดผมได้อ่านหมดนะครับที่อยู่ในทั้ง Twitter ทั้งอยู่ใน Facebook ที่วิพากษ์วิจารณ์ผมผมอ่านหมดฟังหมดนะครับแล้วก็กลับมาคิดทบทวนนะฮะว่า ก็ถ้าสถานการณ์มันเป็นในลักษณะที่ว่าไม่พร้อมที่จะฟังการพูดอย่างตรงไปตรงมาของผมเนี่ย นับตั้งแต่นี้ผมก็จะ พยายามไม่พูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะมีอีกข้อเขียนหนึ่งผมเตรียมไว้นานแล้วล่ะเป็นข้อเขียนด้วยความปรารถนาดีถึงพรรคก้าวไกล นะครับ อาจจะเป็นข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้ว นะครับเพราะรู้สึกว่าพูดแล้วก็จะ จะจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยไม่พอใจเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยที่สุดข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ลองเอาไปพิจารณาดูมันอาจจะเป็นประโยชน์นะครับทั้งต่อการเมืองไทยต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ผมที่เป็นผู้แทนราษฎรในพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็คนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลอยู่ด้วย นะครับ เอาละครับวันนี้ใช้เวลามาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับออกนอกประเด็นไปเรื่องอื่นเล็กน้อยด้วย ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนการไลฟ์อะไรต่างๆของผมเนี่ย เอ่อเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีตอนนี้เกิดอารมณ์ เบื่อขึ้นมาแล้วครับเบื่อขึ้นมาคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ไปทำไมพูดไปแล้วก็ทัวร์ลงทุกฝ่ายฝ่ายความมั่นคงก็ทัวร์ลงผู้สนับสนุนเพื่อไทยก็ทัวร์มาลงผมผู้สนับสนุนก้าวไกลก็ทัวร์มาลงผมโดนหมดทุกทางเลยฮะก็เริ่มคิดว่าเออ น่าจะไปพักผ่อนอยู่สบายๆดีกว่าเนาะ งดบทบาทในการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะบ้างนะครับดังนั้นก็เลยไม่กล้ารับปากต่อแล้วครับว่าไอ้ไลฟ์แบบนี้จะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ข้อเขียนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมต่อไปนี้อาจจะไปเขียนเรื่องอื่นแล้วดีกว่าเขียนเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องฟุตบอลเรื่องวอลเลย์บอลดีกว่าครับนะไม่ต้องมาพูดเรื่องการบ้านการเมืองเพราะพูดไปแล้ว มันมาทุกทิศทุกทางนะครับแล้วก็ นั่งทบทวนคิดถึงตัวเองบ้างนะที่ผ่านมาไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเท่าไหร่คิดถึงแต่สาธารณะเป็นตลอดหลังๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมเริ่มคิดถึงตัวเองมากขึ้นนะว่าเออผมทำไปทำไมวะ นะแสดงออกไปให้คนเกลียดเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเกลียดมาทุกทิศทุกทางด้วยเดี๋ยวนี้ ก็เอาเป็นว่า จะพยายามนะครับไม่พูดถึงนะครับในสิ่งที่คนรู้สึกว่าพูดแล้วไม่พอใจนะครับแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นละนะครับจะพยายามหาทาง ไปเขียนหนังสือตำรับตำราที่ผมค้างไว้นะครับแล้วก็คิดว่า มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับถ้าเล็งเห็นว่าผมเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงอาจารย์ถ้าเห็นว่าผมพอจะมีประโยชน์ก็ถ้าเชิญผมไปสอนหนังสือบรรยายก็ยินดีนะครับระหว่างนี้ไม่มีเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะกลับไปเขียนหนังสือตำราเรียนที่ผมเขียนเอาไว้ค้างไว้นะครับตั้งแต่ เป็นอาจารย์แล้วก็ลาออกมาตั้งพรรคอนาคตใหม่เนี่ย คิดว่าถึงเวลาน่าจะยุติเรื่องพวกนี้สักทีนะครับแล้วก็กลับไปทำงานวิชาการของผมจะดีกว่านะครับ เสียดายความรู้ที่ร่ำเรียนมานะครับก็คิดว่ากลับไปเขียนหนังสือให้มันเสร็จดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องการเมืองก็ให้เขาว่ากันไปนะครับตามบทบาทของแต่ละคนนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ